เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2565 นางไพลิน โตอิ้ม เจ้าของกิจการน้ำปลาร้าจ่าวิรัช และเป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก เป็นประธานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ น้ำปลาร้าแม่ไพลิน by จ่าวิรัช ปันสุข น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส ณ ห้องประชุมร้านจ่าวิรัช Outlet ตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีร้อยตำรวจตรีวิรัช โตอิ้ม นายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหัก และนายศุภเกียรติ โตอิ้ม บุตรชายมาร่วมงาน ครอบครัวโตอิ้ม ดำเนินกิจการเกี่ยวกับปลาร้า สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ปีนี้ครบรอบ 100 ปีแล้ว นางไพลินเปิดเผยว่า เพื่อช่วยเหลือประชาชน ลูกค้าและพ่อค้าแม่ค้า ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ ส่งผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ ทำมาหากินยากลำบาก รายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ในฐานะที่เป็นแม่ค้าคนหนึ่ง เข้าใจถึงความทุกข์ยากเป็นอย่างดี ตนเคยจนมาก่อน ต้องหาปลาร้าไปเร่ขายตามที่ต่างๆ วันนี้มีโรงงานน้ำปลาร้าเป็นของตัวเอง พอมีรายได้ที่มั่นคงขึ้น จึงอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือคนที่ยังลำบากให้พอมีแรงลุกขึ้นสู้ฝ่าฟันอุปสรรค
วันนี้นะคะในการเปิดตัวของน้ำปลาร้าแม่ไพลินจ่าวิรัชปันสุขก็รู้สึกดีใจค่ะนะคะปลื้มใจที่ ผู้บริโภคนะคะ พวกพ่อค้าแม่ค้าให้การตอบรับในการที่จะจัดจำหน่ายน้ำปลาร้าแม่ไพลินจ่าวิรัชปันสุขยุคโควิด-19 เนี่ยค่ะค่ะก็คือในการ by จ่าวิรัชจ่าวิรัชนี่ก็คือเราทำมาในแบรนด์ของจ่าวิรัชมาตลอดเลยใช่ไหมคะและตอนนี้ก็คือในการที่จะปันสุขเราก็แม่ก็อยากมีส่วนร่วมด้วยแล้วก็เป็นตั้งชื่อเป็นว่าแม่ไพลินจ่าวิรัชปันสุขค่ะคือที่ตั้งราคา 19 บาทนะคะก็คือเราอยากจะช่วยเหลือผู้ประกอบการนะคะผู้บริโภคนะคะเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันอยู่ก็คือ ราคาอื่นๆนะก็แพงนะคะตอนนี้ในการที่เราจัดโครงการปันสุขของแม่ไพลินจ่าวิรัชนี่ก็เพื่อจะช่วยเหลือผู้บริโภคผู้ประกอบการพวกพ่อค้าแม่ค้าที่จะได้ช่วยขายน้ำปลาร้าจ่าวิรัช แม่ไพลินจ่าวิรัชปันสุขอะค่ะ
ในส่วนของสูตรน้ำปลาร้ามีการปรับสูตรใช่ไหมคะ
น้ำปลาร้าเรามีสองสูตรใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้แม่ก็ปรับสูตรมาค่ะจากจ่าวิรัชแล้วก็อันนี้ก็ปรับสูตรเป็นแม่ไพลินจ่าวิรัชค่ะก็ สูตรเข้มข้นเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
เรามีสองสูตรด้วยใช่ไหมคะแม่
ค่ะมีค่ะมีจ่าวิรัชสูตรอีสานแซ่บคูณสองแล้วก็มีสูตร ปลาร้าจ่าวิรัชทรงเครื่องนะคะอันนี้ก็คือเป็นสูตรของแม่ไพลินจ่าวิรัชปันสุขค่ะค่ะโครงการที่คิดนะคะว่าที่เราจะมอบให้กับผู้ประกอบการที่นำน้ำปลาร้าของแม่ไพลินจ่าวิรัช ไปทำในกิจกรรมในการส้มตำก็ดี ยำก็ดีในการที่จะเอาไปทำไอ้ของในครัวเรือนนะคะ หมายถึงประกอบของในครัวก็คือมันทำได้หลายอย่างใช่ไหมคะ ก็แม่ก็คิดว่าจะช่วย ผู้ประกอบการที่นำปลาร้าน้ำปลาร้าแม่ไพลินจ่าวิรัชไป เพื่อสนับสนุนให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะคะ ในการที่มาใช้น้ำปลาร้าแม่ไพลินจ่าวิรัชค่ะ
ผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการจะต้องทำยังไงบ้างคะแม่
เข้าร่วมโครงการก็คือ มอบหมายถึงว่าใช้น้ำปลาร้าของแม่ไพลินจ่าวิรัชค่ะ แล้วก็เราก็ ส่งชื่อมานะคะ ส่งชื่อมาแล้วก็เราก็จะสุ่มแจกค่ะ ในจำนวนประมาณทุนละโครงการละ 20,000 บาทจำนวน50ร้านค้าค่ะ ตอนนี้ก็มีผู้มารับไปจัดจำหน่ายหลายตลาดค่ะ เช่นตลาดไทย ตลาดสี่มุมเมือง ตลาดชลบุรีนะคะ แล้วก็ร้านบูช็อปค่ะ บูช็อปเนี่ยรับไปจัดจำหน่ายเยอะมากเลยค่ะ
เห็นว่า 19 บาทเป็นราคาเปิดตัว
ใช่ค่ะ 19 บาทนี่เป็นราคาเปิดตัวของแม่ไพลินจ่าวิรัชปันสุขค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากนะคะ ขอฝากทุกท่านว่าในนามของน้ำปลาร้าแม่ไพลินจ่าวิรัชปันสุขนะคะ มันเป็น สูตรที่อร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ อร่อยมากมากขึ้นค่ะนะคะ ทำใส่อะไรก็อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
จำนวนกี่ขวดครับที่19 บาท
19 บาทนะคะ เราตั้งโครงการไว้ไม่เกินล้านขวดก็ได้ค่ะ ค่ะ คือเราอยากจะปันสุขให้ทั่วๆ ก็ อนาคตก็คงต้องเพิ่มค่ะนะคะ อันนี้คือขอเปิดช่วงปันสุขให้กับผู้บริโภคทุกๆท่านนะคะ ค่ะ ก็ในเมื่อพอโครงการของแม่ไพลินจ่าวิรัชปันสุขนะคะ ผ่านโครงการนี้ไปแล้วก็จะมีต่อยอดนะคะ เป็นโครงการฉลองครบ100 ปีของปลาร้าจ่าวิรัชค่ะ
น้ำปลาร้าแม่ไพลิน by จ่าวิรัช ปันสุข สูตรแซ่บเข้มข้นอร่อยยิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าที่ไม่หวังกำไร เพื่อช่วยเหลือคืนกำไรให้ผู้บริโภค ช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน ลูกค้าและพ่อค้าแม่ค้า ร้านเปิดจำหน่ายในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ขายขวดละ 19 บาท ซึ่งถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปจำนวน 1 ล้านขวด หาซื้อได้ที่ร้านจ่าวิรัชเอาท์เลทตลาดไทย และที่ร้านบูช็อปซูเปอร์สโตร์ทุกสาขา
โบนะคะชมพูนุชสายสว่างนะคะเป็นผู้จัดการบริษัท Blue Shop Superstore นะคะวันนี้เราได้นำสินค้าของคุณแม่นะคะได้เข้าไปขายใน Blue Shop Superstore ของเราทั้งหมด 13 สาขาค่ะค่ะแบรนด์แม่ไพลินนะคะตอนนี้คุณแม่ได้ทำโครงการที่ช่วยเหลือประชาชนนะคะทางเรานะคะก็มีสินค้าที่จัดจำหน่ายอยู่ใน ของโครงการของเราเป็นช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วนะคะเป็นโครงการธงฟ้านะคะเราก็สนับสนุนคุณแม่ไพลินนะคะโดยนำน้ำปลาร้าของเราเนี่ยเข้าไปจำหน่ายทุกสาขาเลยค่ะตอนนี้ของเรามีทั้งหมด 13 สาขานะคะแล้วก็ภายในปีนี้เราจะเปิดอีก 20 สาขาค่ะ สินค้าของคุณแม่ไพลินนะคะผลิตภัณฑ์ product ตัวนี้เป็นอะไรที่จำเป็นต่อประชาชนคนไทยมากนะคะทุกครัวเรือนนะคะตอนนี้มีน้ำปลาร้าเป็นหลักนะคะแล้วสามารถนำไปปรุงรสทำส้มตำหรืออะไรต่างๆที่ ลูกค้าหรือประชาชนที่นำไปทานนะคะ แล้วของแม่ไพลินเนี่ยเรามั่นใจในความสดสะอาดใหม่และปลอดภัยที่คุณแม่ผลิตหรือเปิดโรงงานให้เราดูวันนี้นะคะ ก็เพิ่มความมั่นใจแล้วก็ได้มาตรฐานด้วยค่ะ
ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์น้ำปลาร้าแม่ไพลิน by จ่าวิรัช ปันสุข มีผู้โชคดีหลายราย ได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำมูลค่า 5,000 บาท โดยซื้อเพียง 5 ขวดในราคา 95 บาทเท่านั้น และยังมอบทุนทำมาหากิน ร้านละ 20,000 บาทจำนวน 50 ร้านค้า ให้กับผู้ประกอบการที่ซื้อน้ำปลาร้าแม่ไพลิน by จ่าวิรัช ปันสุข เพียงถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ น้ำปลาร้าแม่ไพลิน by จ่าวิรัช ปันสุข ที่หน้าร้านตนเอง ส่งมาที่เพจ Facebook น้ำปลาร้าแม่ไพลิน by จ่าวิรัช ปันสุข นับตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 2565 เป็นต้นไป น้ำปลาร้าจ่าวิรัชและน้ำปลาร้าแม่ไพลิน by จ่าวิรัช ปันสุข จำหน่ายในและต่างประเทศ มีมาตรฐานสากลส่งออกทั่วโลก ช่วยสร้างชื่อเสียง และทำให้ปลาร้าไทยเป็นที่รู้จักทั่วโลก โรงงานยังรับจ้างผลิตผลิตภัณฑ์ปลาร้า น้ำปลาร้าให้กับยี่ห้ออื่นด้วย และผู้สนใจทำธุรกิจน้ำปลาร้า ยินดีให้คำปรึกษาอีกด้วยค่ะ